Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
กาวกันเหมือนเกือบหมดหลอดแล้วนะครับ เนื่องจาก KRAKEN วันนี้รับ SHIBA INU เป็นที่เรียบร้อย และ เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับคุณไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ทาง KRAKEN ก็ได้ประกาศรับเหรียญ SHIBA INU ตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และรายละเอียดเดี๋ยวจะมาอัปเดตหลังคลิปนี้กันอีกทีนะครับว่าKRAKEN เนี่ยรับแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เอาแหละนะครับ หลังจากที่ KRAKEN ในการรับ SHIBA INU มาเป็นอีกเหรียญหนึ่งในการกระดานแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเป็นกระแสหลักอันหนึ่ง เรียกได้ว่าแทบจะทำให้ ทฤษฎีนะครับ ความกาวกันมาเนี่ยกาวกันเกือบหมดหลอดเลยนะครับ ก็ หลักๆแล้วตอนนี้เหลือ 3 กระแสหลักๆนะครับ ถ้า SHIBA INU เกี่ยวกับอีลอน มัสก์โดยตรง และ อีลอน มัสก์ มีความเกี่ยวข้องนะครับกับ SHIBA INU มากน้อยขนาดไหน ผมเชื่อว่าอีกหนึ่งเรื่องคือ Dogecoin นะครับ ที่จะทำให้ SHIBA INU พุ่ง อย่างที่2คือ Robinhood นะครับ อย่างที่3คือ KRAKEN ไปแล้วนะครับ อย่างที่4คือ NFT นะครับ คือ Metaverse ของ SHIBA INU นั่นเอง ที่จะเป็นตัวผลักดันให้ SHIBA INU เนี่ยราคาไปต่ออย่างแน่นอน เราก็ยังเดาไม่ได้นะครับว่าราคาของ SHIBA INU เนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหน แต่เอาละดูจาก รูปแบบและการพุ่งของราคาตอนนี้นะครับ ก็หลังจากเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นเดือนที่ต้องจ่ายภาษีนะครับทำให้นักธุรกิจนะครับ หลายคนก็ต้องหยุดนะครับ หรือวาฬหลายคนก็ต้องหยุดเอาเงินนะครับ เข้ามาในการปั่นราคา SHIBA INU เนี่ยเป็นอันมากนะครับ อันนี้ก็อย่างแรก แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องภาษีอย่างเดียว Thanksgiving ด้วยนะครับ เป็นตัวที่ทำให้ราคาของ SHIBA INU เนี่ย มันเคยปรับขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วมันก็ลดลงกลับไปที่ราคาต่ำสุดอีกเหมือนเดิมนะครับฉะนั้น ในพฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งนรกเลยทีเดียวสำหรับ SHIBA INU เป็นเดือนที่ราคา SHIBA INU นิ่งมากๆ แต่ตอนนี้มีการปรับตัวขึ้นและเชื่อว่า เรื่องของ KRAKEN นะครับในการรับเหรียญ SHIBA INU เนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ SHIBA INU เนี่ย สามารถที่จะพุ่ง ไปใกล้เคียงนะครับกับ 0.03 ตัวนะครับ น่าจะเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่า KRAKEN เนี่ยนะครับก็ น่าจะเป็นวาฬตัวหนึ่งนะครับ รวมถึง Gemini นะครับแล้วก็กระดานเทรดที่เกาหลีสิงคโปร์ นะครับก็ เราก็ New Age นะครับไอเครื่องใช้เครื่องไอขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็จะเป็นตัวเก็บชิบะอินุตลอดนะครับเพื่อทำให้ชิบะอินุเนี่ยราคาค่อยๆขึ้นไปเอาละนะครับตอนนี้วานช้อนจนอิ่มละ คราวนี้ถึงเวลานะครับที่ราคาจะมีการปรับตัวบ้าง ดังนั้น KRAKEN นะครับตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระแสที่มาแรงมากๆนะครับเราก็ทำให้ชิบะอินุ คาดว่าน่าจะไปถึง 0.03 ตัวนะครับคือลดศูนย์อย่างแน่นอนก่อนปีใหม่นะครับถ้าเกิดมันไม่ติดอะไรนะครับกระแสนี้ถ้ามันไม่ติดอะไรนะ ราคาไปถึง 0.03 ตัวแน่นอนนะครับKRAKEN เคยมี ข่าวชิบะอินุหลักๆประมาณ3ครั้งด้วยกันนะครับแต่2ครั้งเนี่ยแบบว่าเป็นข่าวแบบ fake news นะครับ2ครั้งและครั้งแรกนะครับเป็นข่าวที่ดังมากๆคือ KRAKEN จะมีการรับชิบะอินุแต่ว่าการรับชิบะอินุเนี่ย เขารับนะครับดังนั้นเขาบอกเขามีเงื่อนไขอยู่นะครับคือคนต้องเข้ามาไลค์ของเขาเนี่ยประมาณ 2,000 คนแต่ว่ายอดไลค์เนี่ยมันเกินคาดนะครับมันปาไป 41.2K นะครับ แล้วก็ retweet มากกว่าประมาณ 16.4K นะครับเป็นเหตุที่KRAKEN ต้องรอกระแสหน่อยนะครับถ้าเกิดรับเร็วไปเนี่ยราคามัน overload เกินไปนะครับราคามันพุ่งไปเร็วเกินไปมันไม่มีจังหวะพักนะครับแล้วเงินนะครับมันก็จะไปกองในชิบะอินุอย่างเดียว งั้น ตอนนี้นะครับก็ต้องจัดพอร์ตการลงทุนของท่านให้ดีนะครับหนึ่งคือเหรียญมีมนะครับอย่างแรกนะครับเหรียญมีม ก็แล้วก็เหรียญมีมกึ่ง altcoin อย่างชิบะอินุด้วย จัดไว้พอร์ตหนึ่งเลย และอย่างที่สองนะครับคือเรื่องของ Metaverse นะครับเหรียญเกม จัดไว้อีกพอร์ตหนึ่งแล้วแต่เงินของท่านนะครับว่า เงินของท่านเนี่ยพอหรือเปล่าอยากเก็บตัวไหนนะครับถ้า มีระดับแค่ประมาณหลักแสนเนี่ยผมเชื่อว่ากาล่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคำตอบส่วนมานากับแซนปล่อยเขาไปเถอะนะครับเพราะเขาโตไปละนะครับก็ เราก็จะเห็นนะครับว่าช่วงนี้เหรียญเกมไม่ค่อยโตเลย ฉะนั้นเงินนะครับก้อนใหญ่มันไป สู่ เขาเรียกว่ากองทุนนะครับหรือว่าตัวเหรียญชิบะอินุแทนนะครับรอสักพักหนึ่งราคาชิบะอินุนิ่งเมื่อไหร่นะครับฉะนั้นพวกเหรียญเกมต่างๆก็จะพุ่งอย่างแน่นอน รอสักหน่อย เอาแหละนะครับจากการประกาศเนี่ยก็ทำให้เราเห็นนะครับว่า ชิบะอินุเนี่ยก็เริ่มที่จะไปได้นะครับ ฉะนั้นมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับการ rebound ของชิบะอินุนะครับเพราะว่านักไอกระดานเทรดส่วนใหญ่นะครับจะมี สอง อัตรานะครับในการแลกเปลี่ยนคือ USD นะครับกับ EUR คือเงินสกุลยูโรบางอันก็จะมีปอนด์สเตอร์ลิงของอังกฤษ GBP มั่งนะครับก็ ก็2อันนี้แหละนะครับที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ชิบะอินุมีการซื้อขายมากนะครับเพราะว่าทางอเมริกาทางยุโรปนะครับก็ซื้อชิบะอินุค่อนข้างเยอะ1ล้านคนแล้วนะครับคนที่โฮนะครับโฮเอาไว้นะครับแต่โฮแบบไหนอะว่ากันนะครับถ้าโฮจริงๆมี 9,000 นะครับ แล้ว ส่วนที่เหลือก็เป็นการโฮแบบ ผสมนะครับฉะนั้น ก็เราก็จะเห็นนะครับว่าราคาเนี่ยมันค่อยๆไปนะครับ โอเคละนะครับเราก็ทำให้ท่านเห็นนะครับว่าชิบะอินุเนี่ยมาแน่นอนนะครับมาอย่างแน่นะครับเราก็จะเห็นว่าการพุ่งของราคาของเมื่อวานประมาณ 0.04 ตัว 38 นะครับตอนนี้ขึ้นมาถึง 47 เป็นที่เรียบร้อยนะครับจริงๆขึ้นถึง 49 หรือ 50 แล้วล่ะนะครับ ก็ ต้องดูกันต่อไปนะฉะนั้น KRAKEN ก็จะเป็นตัวหนึ่งในตัวเร่งนะครับและ KRAKEN เชื่อว่าจะไม่เปิด USDT อย่างเดียวจะเปิด EUR ด้วยคือเงินพวกสกุลยูโรนะครับเพราะว่ากำลังซื้อส่วนใหญ่มันก็มีในโซนของยุโรปด้วยนะครับ นั้น วันนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับผู้ถือครองกระดานเทรดนะครับพวกนี้ก็เป็นวาฬอีกประเภทหนึ่งนะครับแล้วก็วาฬดั้งเดิมอย่างวาฬ Ethereum แล้วก็วาฬอีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ระบุ address นะครับที่ชอบเข้ามาช้อนชิบะอินุเนี่ยก็มีการช้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นการช้อนของเขาคงไม่ได้กระโตกกระตากแต่ราคาขึ้นเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเมาเองด้วยนะครับที่เห็นราคามันไปนะครับก็วัดใจซื้อขึ้นไปเลย ประมาณนี้นะครับฉะนั้นชิบะอินุจะไปต่อหรือเปล่าถ้าไปต่อได้กด1นะครับไปต่อคือ0 3ตัวนะครับถ้าไปได้กด1ไปไม่ได้กด2นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับแล้วเรามีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม Shiba Inu นะครับ ก็ลองเข้าไปพูดคุยด้วยกันนะครับเพื่อจะวางแผนและเข้าใจในการลงทุนมากขึ้นว่าราคาไหนมันนิ่งตอนไหนนะครับควรจะลงทุนตอนไหนลงทุนแบบไหนถึงจะ มั่งคั่งนะครับในพอร์ตการลงทุนของคุณเอาละนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะทักมาที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับโดยเฉพาะชิบะอินุจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ